คิดแบบนี้แล้วคุณทำสวนยางจะประสบความสำเร็จ ทั้งมีความสุขทั้งได้น้ำยางมาก ทั้งได้ความมั่นคงในอาชีพกรีดยาง แน่นอนครับ ในการทำอาชีพในการประกอบอาชีพทุกสาขาทุกอาชีพนะครับ จะต้องมีอย่างแรกเลยครับคือความคิดนะครับ ความคิดนะครับมาอันดับหนึ่งครับ เพราะความคิดจะนำไปสู่การกระทำนะครับ คิดยังไงจะทำแบบนั้นนะครับ เพราะนั้นนะครับ ความคิดในการทำสวนยางพาราครับ มีอยู่สองแบบครับหนึ่งครับ คิดอยากจะเอาน้ำยางวันนี้ เดี๋ยวนี้สองครับ คิดอยากจะเอาน้ำยางในอนาคต และสองอย่างนี้ คิดแบบไหนถูกครับ ถูกทั้งสองอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าเราคิดอยากจะเอาน้ำยางณขณะนี้ณตอนนี้ครับ มันไม่มีอะไรทำได้ครับ มีอย่างเดียวครับ คือสารเร่ง คือยาเร่งน้ำยาง คือสารเคมีครับ และถ้าเราคิดอยากจะได้น้ำยางในอนาคตนะครับ มันก็คือเราจะต้องไปโฟกัสที่ความอุดมสมบูรณ์ของต้นยางพาราในการที่จะได้รับน้ำยางที่มาก ในการที่จะได้ความมั่นคงนะครับ เราจะต้องทำก่อนมันถึงจะได้ทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในหลักการของการคิดนะครับว่าเราจะคิดว่าเราจะเอาน้ำยางเดี๋ยวนี้ หรือหรือเราจะเอาน้ำยางในอนาคตนะครับ คือเราจะต้องคิดว่าเราจะต้องเอาน้ำยางในอนาคตครับ เราจะต้องโฟกัสไปที่อนาคตเราอยากได้อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้เราอยากได้อะไรนะครับ ให้เราคิดว่าอนาคตเราอยากได้อะไรนะครับ เราถึงจะทำลงมือทำสิ่งนั้นนะครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เราได้ทำมาก่อนหน้านี้ เป็นเหตุให้เราได้รับในวันนี้นะครับ และสิ่งที่เราทำในวันนี้จะเป็นเหตุให้เราได้รับในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าวันข้างหน้าเราอยากจะได้ความมั่นคง อยากจะได้ความอุดมสมบูรณ์ของต้นยาง อยากจะมีความสุขนะครับ อยากจะได้น้ำยางมากๆกว่าคนอื่นนะครับ อยากจะได้น้ำยางไม่เหมือนคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหมู่บ้าน ท่านจะต้องทำผิดแปลกกว่าคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านจะต้องทำเหมือนคน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาทำอะไร เราจะต้องไม่ทำเหมือนเขา เราจะต้องทำต่างจากเขาครับ เขาคิดว่าจะเอาน้ำยางเดี๋ยวนี้ เราจะต้องคิดว่าเราจะเอาน้ำยางในอนาคต เราจะต้องให้ความอุดมสมบูรณ์กับมันก่อน อย่างนี้นะครับ เราจะได้ความสุขและความสมหวังในการทำสวนยาง